คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแผ่นชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
ใช่
เพิ่ม moment ใหม่ใส่ตะกร้า
ลาซาดา
ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวัน
หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้อง Garnier Bright Complete Booster Serum ยอดขายอันดับหนึ่ง เฉลี่ย แปด ชิ้นในทุก หนึ่ง นาที เพราะมีวิตามินซี booster สามสิบ เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำ สาม วันวัดได้ สวยพุ่งสุดได้อีก เมื่อใช้เซรั่มคู่ครีม
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
นี่เลยเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเข้มถึงใจแล้วลุยต่อ เต็มรสกาแฟคั่วเข้ม
เข้มถึงใจ
ลุยต่อกัน
อืม ลุย
เบอร์ดี้ three in one โรบัสต้า
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันยังมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยอมค่ะ
ไม่ยั้งเลย
อร่อยจนอยากจะเลียครกเลยฮะ
วันอาทิตย์นี้หกโมงเย็น
ครั้งที่แล้วหนุ่มคนนี้มาแล้วนะ
มาแล้วครับ
โอ้ยทุกคนยังคิดถึง
ครับ
อยากให้กลับมาแก้ตัวพลาดไปแค่แต้มเดียว
แต้มเดียวครับ
จำได้ไหมใครใครกดคะแนนเราไปครับผม
เออเออจำได้ไหม
ใช่ไหม
วันนั้นใครหัก
ใครใครหัก
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ดูวิธีการชี้มือของบ่าววีนะครับพอนภันธ์ถามว่าใครเป็นคนหัก อาจารย์ไง
เงาเผา
เมื่อกี้เสียงอะไร
มีคนมาเหรอฮะ
โอ้โหนึกว่าใครอ้าวหวัดดีอ้าวหวัดดีครับหวัดดีไปเดินดูบ้านไหมครับไปสิไปอ้าวใครมา
บ้านเรานี่ฮอตจริงๆ
ใครมา
ใครมาบ้านเราอีกเนี่ย
สวัสดีครับ
ใครมา
เพื่อนผมเอง
อ๋อเหรอเพื่อนเหรอ
วันนี้ผมชวนเพื่อนๆมาบ้าน เพื่อมาดูบ้านใหม่ของผมฮะ
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ผ่านมาแล้วกว่า